มันเหงาอ่ะทุกคนมันแบบมันเหงาในใจอ่ะเข้าใจปะมันไม่ได้เจอกันอ่ะมันไม่ได้เจอกันนานอะมันคิดถึงไง มันเหมือนมันไม่มีใครให้เล่นด้วยอ่ะ Sleepy ตอนเนี้ยง่วงมาก Ti amo อิงฟ้า marry me I miss you Wow Do you have a link มา Thank you. Yes, I do. Okay. แต่ปอ We go to salon hair salon เอ้ยแล้วรองเท้าฉันอยู่ไหน
อันนี้ปะ
เออใช่
ไปทางไหน
ปวดชิงช่องว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปชิงช่องที่
เขาที่นี่แหละดีกว่าเธอเชื่อฉัน
ซึ่งเราอ่ะจะต้องอ้อมไหม ถามโมดิ หรือว่าต้องอ้อมอ่ะ ออกได้ปะจ๊ะ
ชิโมมาคนโทรศัพท์ฉันตรงนี้
คิดว่าย่อมได้ พี่จ๋า ถ่ายอยู่ปะ
เดี๋ยวนะ
เดินได้ไหม ขอเดินไปหน่อยได้ไหม ซันเอ้ยปอเร็วๆ sorry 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 ขอโทษนะ ขอโทษนะ everybody I'm sorry I'm sorry
พี่ฟ้าดูกบไหม
เขาให้เราลงมาในโถงเราก็ฉีกเลยนะ
ฉีกมันอ้อมไง เอ้าไม่ได้เอากาแฟลงมา
แล้วเราเหมือนเราคนแก่สองคนเราจะไปไหนสักอย่างหนึ่งอะ
เบรกดาวต้องเอาที่ใครพวกเนี้ย
เอาที่ฉันไง
วันนี้เป็นพลุพรุ่งนี้เป็นอะไร
พรุ่งนี้ก็เป็นพลุ พรุ่งนี้อยู่นี่
พรุ่งนี้เป็นพลุมะรืนเป็นอะไร
พรุ่งนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง
งงแหละ อันเนี้ย ปลาคีออนหรือปะ ปลาคาร์ฟ
มงแก่มากมงบอกถึงอายุ
ไปไหน อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ คุณเป็นทีมงานแล้วคุณมาสระผมได้เช่นไร คุณพูดมา
ฉันรีบเลย
ฉันงงเลย
แน่ งงมากแม่
มาก่อนใครเลยป่ะ
โทรจองมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
9:30
หุยทำเล็บเลยดีกว่า มีคิวไหมคะ
อ่า ไม่มีคิวค่ะคุณพี่แต่ว่าเดี๋ยวติดสระผม ค่ะ เดี๋ยวคุณพี่รอได้ไหมคะ
ประมาณกี่นาทีฮะ
อ่าสระผมใช่ไหมคะประมาณ20 นาที
20 คนนี้กี่นาที
ใช่เพราะว่าช่างไปเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ งั้นรอตรงนี้แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะพี่นั่งนั่งนวดรอได้เลย
คือจริงๆพี่ฟ้าจะสระใดแล้วก็ จะ ทำเล็บไปเลยดีกว่าอยู่นี่แหละไม่ไปไหนละ ยาวๆสปาเท้า
ได้เลย อันนี้มันนวดได้นะคะคุณพี่
สปาเท้าสปามือทาสี
เข้าอีกทีเมื่อไหร่อะคะ
บ่ายเลยครับบ่ายโมงไอชากับพัชชามกลับบ้านไง
นวดไหมคะคุณพี่
ไอหนูขี้เกียจกลับ
เลิศเลิศนั่งนวดไปก่อน
นั่งนวดได้ค่ะ
มามีขอตังค์ทำเล็บหน่อย โอ้โหนวดแรงมากโอ้
เจ็บไหมคะเจ็บไหมเจ็บปิดได้นะคะ
เอาไง
โอ้โห โอ้ว้าว
มันไม่สู้มือคนนวด
มันก็เพลินๆดีนะ
ใช้ได้เลย ควรจะมีเครื่องอันนี้ไว้ที่บ้าน massage massage แชร์ massage อ้าว โอ้โหมีสั่น ทุกคนคิดว่ายังไง
ปรับได้ค่ะพี่
ปรับได้นะคะ
ได้ค่ะ ปรับได้
โอ้หัวสั่นเลยอะโอ้โหหัวสั่นเลย โอเคปอจะไปพักก็ได้นะ แล้วแต่เลยหรือจะนั่งเป็นเพื่อนกันก็ได้
อยู่นี่แหละ
ทาสีเล็บเท้าด้วยดีกว่า โอ้ thank you มือถือสั่นเลยอะ
จักรจี้เหรอ
เจ็บไหมคะพี่
Thank you
เจ็บฝืนได้
โหดูแรงสั่นสะเทือนดิเนี่ย
ยา
หืม ปองฝากให้กูเถอะกูจะอ้วกละ ฝากให้กูหน่อยกูจะอ้วกละ
ได้ค่ะ
น้องก็คือเป็นห่วงแล้วพี่ทำหน้าพี่กลมมากนะพี่
ปิดไปก่อนคุณเบิร์ต
คุณพี่ครับถ้าปิดคือกดปุ่มตรงกลางอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เป็นมะพร้าวแล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะคุณพี่ใช่เลย
ถ้าปิด
โอเค
<laughs> ไม่เอาเลย
ไม่เอาหัวสะเทือน
สบายค่ะ
มันเจ็บ
นั่งเฉย
ถ้าไอเนี่ยเจ็บ
กรุณาแตะแก้ม
หนูไม่เคยขึ้นมาเลยคุณพี่ ใช่
ๆมันก็ตื่นเต้นดีนะตอนมันลงไปตรงหลัง <laughs> มันก็ดูแบบ
มันเจ็บแม่
เมื่อกี้พี่นั่งไปแป๊บหนึ่ง
หนูนี่มาอยู่ไม่เคยขึ้น
ปอ
ไม่เคยขึ้น
food support มีอะไรกินแบบกรุบกริบกะปิน้ำปลาบ้างไหมตอนนี้
ก็มีเชอรี่ไงที่มาแค่
นอกจากผลไม้อะ
มีแค่เชอรี่ที่มาอย่างอื่นยังไม่มา
หรอหิวข้าวอ่ะ
ข้าวยังไม่มายังไม่มีเยมาเลย
ตอนช่างก่อนนะ พี่ก็นวดได้นะคะ
ไม่ใช่เมื่อวานขายยามาเปิดไหม
อุ้ยขอยืม
ร้านขายยา
power bank หน่อยดิ
วันนี้น่าจะประมาณเที่ยงคุณพี่ใช่
เชียง
ขอยืม power bank หน่อยได้ปะ
แหม จะยืมเขาเองจะมาทำหน้าทำตา
Thank you เดี๋ยวเราให้ยืมของเราคืน
มันไม่มีแบต
ถ้าของ ปอหมดอะเราให้ยืมของเราคืน
เรามีสี่อัน
อยากจะรู้จริงๆว่ามีเพียงแล้วหรือเปล่า
พี่เขาบอกนวดได้นะคะฉันก็จะนวด
ได้ค่ะพี่ได้เลย
So cute. Thank you, Gabriel. Thank you. So cute. ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัดสั้นหนอ
มันร้อนอ่ะแล้วแบบผมร่วง
เอาละ
ทนไม่ไหวจริงๆ
นิวลุคนะคะเมื่อเช้ามาผมยาว
แล้วเล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วหาเบอร์ด้วยการเข้า
ไม่เห็น
Google Map อ่ะ
จริงเหรอพี่หนูว่าพี่มีเบอร์ตั้งนานแล้วเนี่ยพี่โทรมา
เข้า Google Map ปักตรง location ถ่ายแล้วก็ไถมาหน้าร้าน
How are you?
อ๋อมันก็จะขึ้นแบบ นี้โทร
I'm good, and you?
มันไม่ได้ขึ้นเบอร์โทรเว้ยพี่แบบหันกล้องเข้าร้านแล้ว
Gabriel?
ก็เห็นเบอร์โทรหน้ากระจกร้าน
Do you miss me?
อ๋อเป็น Google Smart View ป่ะ
Oh, thank you so much.
เออ Google Smart View
เดี๋ยวนี้มันทำสติกเกอร์น่ารักเนาะของขวัญนะขอบคุณนะ
คิดไปแล้วว่ามันจะมา
ทำอะไรรอสระผมกับ ทำเล็บ มีเหนียงละ
ก็เลยจริงๆแล้วออฟฟิศเรา
หายคิดถึงยังถ้าหายคิดถึงเราจะลงไลฟ์แล้ว หายคิดถึงกันยังถ้าหายแล้วพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้ว
จากอะไรต้องโทรก่อนพี่ แล้วก็พี่อิงฟ้าทำเล็บ
สวัสดีค่ะ
พี่ฟ้าทำทุกอย่างที่ร้านนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งไป ไม่ ทำไมไลฟ์กระตุกอะ กระตุกไหม ดูไว้นะคะนี่คืออาการของคนงอแง นานเกินกว่าจะได้เจอ16เลยเหรอนานเกิน นานเกินอู้ thank you ค่ะ Thank you so much for gift. Thank you. I remember you นะ คนนี้ส่งของขวัญให้แบบเยอะมาก ทุกคนครับเดี๋ยวพี่ฟ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่ดีเลยครับมันกระตุกไม่ไหวเลยครับ คิดถึงทุกคนนะครับ I miss you so much. Have a good day, guys. Thank you so much for support live streaming. Have a good day. Enjoy your life. ตั้งใจทำงานนะคะทุกคนพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้นะตั้งใจเรียนด้วยถ้าใครได้ไปเรียนนะ ส่วนใครว่างๆก็อย่าลืมคิดถึงกันนะ Don't forget meet me, okay? Bye bye. Thank you for gift. ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ